มาพบกันอีกนะคะ ฐานนี้จะเป็นฐานคนเอาถ่านเนาะจะเป็นการเผาถ่านชีวมวลเนาะ จะเป็นการเผา โดยง่ายๆเนาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะขุดดิน เพื่อจะก่อไฟ เมื่อเราก่อเชื้อไฟติดเราก็จะเอา ถังที่เราบรรจุฟืนต่างๆในถังไปตั้ง พอตั้งเสร็จ ไฟมันก็จะ ขึ้นมาจากทางก้นถังเนาะเพราะทางก้นถังเราจะมีรูเหมือน ตะแกรง มันก็จะขึ้นมาตามรูรังผึ้งอะค่ะไฟมันจะติดด้านบน ด้านใน เราก็จะดูให้ไฟมันติดให้ทั่ว ถังเสร็จแล้วเนี่ย ให้ลุกโชนแน่ใจว่าติดทั่วถังเนี่ยเราก็จะนำ ฝามาปิดเนาะ เมื่อติดลุกโชนเนี่ยเราจะนำฝามาปิด เลยด้วยกันนะเมย์นะ เนี่ยควันก็จะออกตามท่อ ควันจะออกตามท่อเห็นไหมคะท่อ จะเกิดการเผาไหม้ด้านใน ทีนี้ เราจะดูรู้ได้อย่างไรว่าฐานด้านในมีการเผา ไหม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะสังเกตจากควันเนาะถ้ามันเผาไหม้ ถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยเราใช้ไม้ยาวๆ เนาะ ไม้ยาวๆนะแยง
ถ้าไม้ติดไฟ
ไม้ยาวๆนะแยงลงไปให้ถึงด้านล่างเนาะถ้าเกิดมัน มีความรู้สึกว่าแยงทะลุลงไปในฟืนด้านล่างเนี่ย มันก็สามารถที่จะรู้ได้ว่า ฟืนด้านในนั้นเผาไหม้เรียบร้อยหรือยังเนาะ แต่ถ้าเราสามารถแยงลงไปได้ลึกเนี่ย ไปถึงก้นว่าอย่างเงี้ยเรายังแยง ยังไม่สุดแสดงว่ามันยังเกิดการเผาไหม้ ยังไม่ทั่วถังเนาะ ถ้าเกิดขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยถ้ามันสามารถ เผาไหม้ทั่วถังแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ ปิด เราจะทำการปิดด้านบนเนาะ ไม่ให้อากาศเข้าออกซิเจนเข้าแล้วเราก็ จะเอาดินเนี่ยกบปิด ให้รอบถังเลย ไม่ให้อากาศเข้าไม่ให้มันเกิด ปิดด้านบนปิดด้านล่างปิดให้หมดทีนี้ ฐานด้านในมันก็จะระอุระอุระอุ เราก็ทิ้งเอาไว้ ให้มันเย็นเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเปิดดู เป็นขั้นตอนการ ทำถ่านชีวมวล